And this, um, I think it's fried or oh, it's steam, I don't know. And this is the fried rice. This fried rice eat with the water of fur. Very delicious. See, second memory. Thank you. Some tea or coffee for you. Would you like some tea or coffee? Tea? Tea? coffee? have tea please? All Can to your you. Thank Thank I วันนี้เราจะอีกยาวไกลไลฟ์หนูดีดีเลยใช่เครื่องหนูชอบไลฟ์ดีเลย์ร้องไห่ฟังไม่ออก อุดเร็วสบายมากคือนอนสบายมากหมดสบายเช Good morning อยากบืนอ่ะ Good morning ขอขอบอกว่าของจริงมาละอุ้ยเดี๋ยวหนูขึ้นไปเอาแว่นดีกว่าชิอเในกรป๋าดีจะขึ้นไปทันกะว่ะ เจ้เป๋อร่อยมากคุณอร่อยสุดอันนี้นะคะดูแหวอันนี้แหแต่ว่าเผอมีเนื้อนะบอกเขาว่าไม่เอาเนื้อก็ได้ว่อกระตูกรไมันตกวกอไรกบลักกบไวไวแล้วคือเป็นไวสีเดียวกันนะคะ มันนุ่มแบบละ,ล,ล,าะาาลายในปากต้อาไปตัดตาหกนี่หอเสียไปลตะโกไเสวยฟังพักไปซื้อได้นะคะที่บ้านตงหากแต่เรฟังผิดเพงาะงานเขา้าเยอะๆจะมีสีทองสีทอ,องก็คือ เรื่องเงินทองเนาะหรือการเดินทานงแบบตลอดสีชมพูโรสโกลล้เหะอฮะก็เป็นในสูตรทองหวานอืมได้ใช้น้ำหอมอะไรคะมีหลายตัวมากเลยแต่ว่าที่ชอบจะมีมใช้กับรังำส้วันนี้ชรมมาร์งอมโคลมั้งเรามาในตัวทุกตัวเออไม่ได้เอาท้ำหอม,มไม่ได้ okay. thank you กลับไปพี่ทีน่าจะจับเราออกกำลับบงกายแล้วทุกคนขนมดจะข้้นเขียสืัหรับทีุ่กซมูยิงคโปร์ ยัง <Yeah. S 2> พอแล้วพอแล้วปิดฝันป่ะคนนี้ขอชม you're so pretty thank you thank you. thank you so much อ๋ออันนี้ไหมตรงที่ซื้อแค่หน้าขอ ชุลูกแหวงไปอ้สวยอะโหผมร่วงไม่หยุด <c oughs> ทำไม<ส>่ดก<ส>ที่เกียรลูกใจใที่นอนไปไต้องมาม่ากินแล้วเนาะ <c oughs> อันนี้อังกฤษที a ค่ะวันนี้เราแต่งตัวแบบผู้ดีอังกฤษเนาะเราก็ต้องทานอะไรแบบผู้ดีอังกฤษร้อนมากร้อนมากร้อนไม้ร้อนมอดร้อนไหม้ นี่ต <c oughs> hey, ่ o ทน่่ำแอทิ t h ค่ันอยนนครคมับเราอะไเอร์ไอูตุ๋นที่ฉนกินอร่อยอร่อยเอก็อร่อยเราเอาอันนี้ใส่ไปในน้ำเฝออ่ะ พี่แชมแล้วก็กินอันนี่ไห้ g o o ม r i เต็มไหมเพิเต็มกว่าไม่อ๋อพี่แชมแรงมา What her drink It's a tea How can you say tea in Vietnamese เ t This is เ t English e อร่อยมากสะใจน้ำวิกรมา work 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 work, work. come on come on o e ready <are> อร่อยแซ <c oughs> ่บ <c oughs> เลยค่ะพี่แม่ก็ดูชุดพี่มากนะคะทุกคน cute แต่ว่าฟิลเตอร์ลอย น้ำฝรั่งา็อร่อยนะที่สมัยเคยคอยดูน้ำชาดูเลยด้วยเดี๋ยวดิใช้น้ำหอมอะไรคะในคอมเมนต์ด้วยนอะใช้ Dior แต่จำชื่อไม่ได้ที่เป็นโบอะค่ะ <c oughs> ที่แฟนขับซื้อให้มีสองกลิ่นก็จำไม่ได้เหมือนกันจ <c oughs> ำชื่อกลิ่นไม่ได้อะ่ะ <c oughs> มาน่ารักจังเอ้าแน่นอนก็เพราะเราเป็นมิสแฝง <laughs> no, I guess no. You should try Vietnam coffee? Really? Is it good? Yeah, yeah? definitely. Mm -hmm. But I don't really drink coffee because when I drink coffee, I get dizzy. Yeah, I, like no, I think that might be a problem because our coffee is really strong oh i have tried my mom came here like seven years ago and she buys some it's just a cup and yeah you could, yeah you yeah, put coffee. in it, yeah. it drips down yeah it's dripped down from the coffee powder we grind it but you can also buy the instant one you could mix it with hot water just uh, like a few seconds it's yeah. done yeah, yeah. it's like, like cup. i still have that in my home yeah i still make it sometimes just in case that you want to something to drink, there also Starbucks, right down um, ah. uh, hotel, Starbucks. down is it Starbucks. Starbucks. Starbucks? Yeah. Oh, wow. Uh, I watched some um, documentaries, and they say that Vietnamese are uh, the brand that yeah. open in Vietnam yeah, yeah. usually cannot go because yeah. Vietnamese food is it's they make so quick. So it's just like Long the fast food yeah. yeah grab and go yeah and like uh, we do it faster yeah and for lower price like yeah. only one third yeah. of the full price of the branded I heard that KFC or